อ่ะสวัสดีครับ poothewall ครับวันนี้นะจะมารีวิวนะครับกระเป๋ากันน้ำของ k2 นะครับ นี่เลยนี่นะครับ นี่นะครับก็คืออีใบเนี้ยราคานะ นี่หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบบาทคืออันเนี้ยผมซื้อมาประมาณสามเดือนแล้วผมใส่ซองไว้เลยผมยังไม่ได้แกะเลยนะเนี่ยเพิ่งแกะวันนี้วันแรกก็คือที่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 เก็บไว้ก็คือจะเอาไว้ไปขับมอไซค์ไปเที่ยวนะก็คือเก็บไว้ก่อนกะว่าจะคือจะไปใช้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเอามารีวิวว่ามันกันได้ดีอะไรดีหรือเปล่านะครับก็คือติดโควิดหลายอย่างนะครับผมซื้อก่อนเป็นโควิดอีกอะ รอบๆเนี่ยกะว่าเอ้ยแม่งหายแล้วอะไรเงี้ย เสือกเป็นอีกนะครับก็จะมารีวิวเลยนะครับสี่สิบลิตรนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ก็ แกะเลยถุงต่างๆนะครับก็จะมีสายรัด ให้นะ สายรัด ไว้รัดกับมอเตอร์ไซค์นะครับ มีทั้งหมดสี่เส้นนะถ้าจำไม่ผิด ใช่ไหมอ่าสี่เส้นอุ้ยไม่ใช่สี่เส้นดิ อ๋อมันเอาไว้คล้องเอาไว้ต่อกันได้นะครับ มีทั้งหมด อ๋อ อย่างนี้อย่างนี้ สายคล้องเนี่ยครับมันจะเป็นหูอย่างนี้ นะครับอันนี้ปลายฝั่งหนึ่งจะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับอย่างเงี้ย อันนี้มีทั้งหมดสี่เส้นนะครับ แล้วก็สายสะพาย อีกหนึ่งเส้นนะครับก็ ไอตัวกิฟเนี่ยนะ เอาไว้ยึดกับพวกนี้นี่นี่ นะครับประมาณนี้นะครับก็ ดูอืม อ่ะก็มาดูภาพรวมเนี่ยเดี๋ยวมาดู ภาพรวมมันเป็นยังไงและข้างในมีอะไรมั่งนะเดี๋ยวไปดูกันครับ อ่ะครับก็ จะมีนะครับก็คือ อันนี้คือสะท้อนแสงนะ เนี่ยสีขาวอ่ะสีขาวสะท้อนแสงนะครับตรงนี้ก็สะท้อนแสงสองฝั่ง แล้วก็มีอีกฝั่งหนึ่งสะท้อนแสงนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีช่องใส่ของนะ แล้วก็นี่อันนี้ก็สะท้อนแสงนะครับตาตัวเองแล้วก็ จะมีตีนตุ๊กแกตรงนี้นะครับ มือเดียวอ่าจะมีตีนตุ๊กแกตรงนี้นะครับประมาณนี้ออกมา ข้างในก็ ใหญ่อยู่นะ ข้างในก็จะมีช่อง ใส่ของเนี่ยเห็นไหม เป็นชั้นนะครับหนึ่งชั้นลึกเลย ชั้นในนี่ลึกเลยนะครับแล้วอีกชั้นหนึ่งก็ เตี้ยกว่านะครับนี่เตี้ยกว่าจะมีทั้งหมด สามช่องนะ ประมาณนี้นะครับ นะครับ Made in China นะครับ นะครับก็ใครใครเล่นกระเป๋านี้คงจะรู้ว่ามัน เป็นยังไงนะครับ ประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เรายังไม่ได้ไปรีวิวแต่ถามว่ากันน้ำได้ไหมกันน้ำได้อยู่แล้ว นะครับถุงอันเนี้ยผมจะบอกเลย นะเดี๋ยวตัดไปอันหน้าอีกทีนะอ่ะครับถุงเนี่ย ก็คือถุงอันนี้มันจะดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับเราให้ ทำให้มันเหมือนมีฟองอากาศอยู่ข้างใน อากาศเข้าไปในเยอะ นะครับ แล้วก็ติดแกนแล้วก็ม้วนอ่ะให้มีอากาศอยู่ข้างในอ่ะ นะประมาณนี้นะเดี๋ยวเป่า นะ แล้วก็ล็อก มีตัวล็อกแล้วดึงนะครับ ไว้อย่างนี้ คือมันจะเอาไปทำเป็นถุงลมไอชูชีพได้ นิดนึงนะแต่ไม่มากประมาณนี้นะครับ แกะแบบหมดเลย ถุงนี้ก็ไม่มีอะไรนะผมยังไม่ได้ไปใช้ไง อ๋ออ่ะดูจากฟองน้ำนะครับ นิ่มนะ วัสดุก็ โอเคเลยนะครับ ก็เหมือนแบรนด์ต่างๆนะครับน่าก็จะมาแบรนด์เดียวกันเลยครับตีตราอะไรประมาณนี้นะ นะครับ อืม เอาก่อน ก็ ก็คือ สมมติอะอ่ะเดี๋ยวเอาผ้ามาใส่ด้วย อ่ะอย่างผมเอาผ้าใส่ไปเนาะหน่อยหนึ่งพอ นะครับแล้วก็ดูดิแล้วก็ม้วน ประมาณนี้นะแล้วก็ ปิดแล้วแต่ความสะดวกนะดึง ครับแล้วก็ ประมาณนี้นะครับนี่ก็ดึง ใส่ติดตรงนี้ ก็ดึง เพื่อยึด อันนี้คือการปิด ของมันข้างบนนะ แล้วก็อันนี้มา ไว้ ส่วนตัวที่เราจะยึดกับรถนะครับก็คือ เชือกสี่เส้นที่เอามาให้นะครับก็ประมาณนี้ นะครับอันเนี้ยปลายฝั่งเนี้ยคือเราคล้องไว้กับรถนะครับยึดไว้กับรถ เอาไปคล้องกันได้ปุ๊บ รู้นี่ไงล็อกกับรถไว้ นะครับล็อกกับรถไว้สมมติล็อกกับรถแล้วก็คือ เอาเนี้ย ปักเนี่ยแล้วก็อันนี้มันสามารถดึงได้นะครับ ประมาณนี้นะ นะครับ ก็ วัสดุดีไหมดีนะครับ ก็ราคา นั่นคือแต่คือมันเก็บนานนะไอถุงพวกนี้มันเป็นพลาสติกมันเป็น มันมันคล้ายเหมือนเต็นท์อบตนะครับ มันพับเป็นน้ำจะมีรอยยับต่างๆเห็นไหม นะรอยยับได้เห็นป่ะรอยยับนะครับ มันก็จะขาดตามรอยยับนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ มันยังไม่ได้ไปใช้นะครับ ถามว่ากันน้ำได้ไหม กันได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนะครับ แล้วก็ ก็คือความมงคลผมก็ยังไม่ได้ไปใช้ แต่ถามว่าใส่จาก ประสบการณ์นะ จากการใช้กระเป๋าหลายๆอย่าง กระเป๋าทหารอะไรเงี้ย ก็คือ ถ้ายิ่งใส่ตุงมันจะไม่เป็นไรไม่มีปัญหา เพราะว่า อันนี้เป็นพลาสติกถูกไหมครับ เป็นคล้ายเตรียมตอเนี่ย ถ้าพับยิ่งยับยิ่งขาด นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ราคาร้อยสี่เอ้ยหนึ่งพัน เดี๋ยวนะขอดูแป๊บนึงลืมไปละ เอาละครับอ่าหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบบาทนะครับ นะ ประมาณนี้นะครับ ก็ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครส่งถาม สงสัยถามได้นะ ก็ตัวนี้กะจะใช้ก่อนแล้วมารีวิวนะ ประมาณนี้ก็ตอนแรกจะเอาสีเหลือง สีเหลืองเยอะเลยใช้สีแดงดีกว่านะครับ ประมาณนี้ นะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝาก กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ นะครับ แล้วก็ติดตามด้วยแล้วกันนะ กดกระดิ่งด้วยนะครับ ฝากช่อง The Wall เอ้ย poothewall ด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ poothewall ครับ